มื้อนี้ถือว่าแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้อีหยังเฮ็ดหยังเลยนี่
สิเฮ็ดลาบเทา
ฮะ
สิเฮ็ดลาบเทา
ลาบเทาอะไรกินเซอร์ว่าลาบเทาอันนี้
กิน
กระเปื้องข่อยแล้วกิน เลยเอามาใส่เท่านี่ <coughs> โอ้เท่าใหม่คักอีหลีมื้อนี้นี่สมัครอันนี้มายังนี่
มักถุ อืม มัก มัก
หึ <coughs> มักดินฟ้ามักดินไม้
มักเล็บไหม้
<coughs> โอ้ใส่มะแข้งคักอยู่ดอกนี่แข้งมะเขือใส่หอยเนาะ
แม่น
หอยเชอรี่หอยจูบนี่ <coughs> หายากพี่น้องเอ้ยหอยเชอรี่มื้อนี้น้องโยโกะเฮ็ดเมนูอันนั้นลาบเทาโอ้ลาบเทานี่แซ่บเป็นอาหารอีสานบ้านนาเฮาเด้นี่มะแข้งใส่มะแข้งนี่ก็แซ่บคือกันมะแข้งขมแฮงแซ่บหามะแข้งขมเขาบ่มักมันหึ่นๆขมๆบ่แซ่บมะแข้งนี่แหละแซ่บกรอบๆมะแข้งขมมันบ่กรอบ <coughs> หาหยำไปมีแต่ขมอย่างเดียวหึ่นๆโกโก้ในเลี้ยงงัวเสยเลยจะเคยกินจักเทื่อเท่านี่
สองสามเทื่อ
ฮะ
สองสามเทื่อ
สองสามเทื่อหาเทื่อนะสองกับสามมื้อนี้น้องโยโกะสิลาบเทาให้กิน <coughs> แซ่บๆได้แซ่บเขาบ่ได้กินได้เขาบ่ได้ลาบด้นได้เท่านี่มาเบิ่งเงินสีมืออันน้องโยโกะว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บลาบเทามื้อนี้ใส่หลายอย่างมื้อนี้ใส่กบกบเออมีกบนำนี่น้องโยโกะกบมานี่นี่ใส่โอ้เออมื้อนี้เฮาสิป่นใส่กบพี่น้องเฮาสิป่นเทาใส่กบใส่ล่ะเอาเอาเบิ่งหั่นกบจะเอามาใส่หรือว่าที่จะซื้อมาอีกนี่
บ่อยู่หนอง
โอ้กบหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีกบน้ำเฮาป่นใส่กบแล้วก็ใส่อันหลายอย่างลาบเทาแบบบ้านๆมื้อนี้แบบแซ่บๆเลยนะคันบ่แซ่บบ่ได้บ่กินแซ่บสุดแล้วมื้อนี้นี่ไม่ควรอันนี้หอยเชอรี่เฮาสิใส่ลาบเทาที่เราสิลวกเทาเฮาต้มน้ำต้มกบก่อนเฮาสิป่นใส่กบเวลาเขาโทรมา
เขาเรียกหยัง อืม
แซ่บอีกแล้วพี่น้อง กบต้มกบป่นใส่อันนั้น กบอันไหนมัน แซ่บ แซ่บๆเด้อเฮ็ดเด้อ
แซ่บ
แซ่บบ่ได้กินอีหลีเด้อนี่ลาบเทานี่เฮ็ดบ่แซ่บนี่แล้วโลดเสียของเบิด
แซ่บ
อันนี้ กินแล้วนี่โดดน้อง
กินแล้วสิสอนกินแล้วสิสอนปลา
แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ โอ้งามดีเท่าเนาะ
งาม
มื้อนี้ แซ่บอีหลี <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินลาบเทามื้อนี้โอ้งามดีเท่าเนาะ
อื ม
ลาบใส่หอยหลายอย่างนะมื้อนี้ น้องโยโกะสิลาบให้กิน แซ่บอีกแล้ว
มันจูบน้ำเนาะ
เดี๋ยวจะไปลวกเอ้ย เขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียก <laughs> เลย ลังต้มกบ ลาบเทา ต้มกบแซ่บๆ แซ่บๆมื้อนี้ กินกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องโยโกะฝีมือน้องโยโกะมื้อนี้ บ่าวบ่ได้มีแต่ถ่ากินมีแต่ถ่ายอย่างเดียว แซ่บมื้อนี้ เดี๋ยวน้องโยโกะ ป่นกบพี่น้อง ป่นกบใส่นั่นเท่า แซ่บมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ แซ่บอีหลี นั่งก้มหน้าเศร้า ค้างเกยเข้าเอาไม้เขี่ยดิน <laughs> ชาวบ้านเว้าให้ได้ยิน ทุกข์บ่สิ้นย้อนคิดนำผู้บ่าว อ้ายคนเฮือนไกล เห็นยามใด ก็พลอยซึมเศร้า <laughs> เห็นน้องอกหักนั่งเศร้า เลยกินข้าวบ่แซ่บ เจ้าทุกข์เรื่องหนัง <coughs> แซ่บอีหลีมื้อนี้ <coughs> แซ่บพี่น้อง ป่นเฮาสิลาบเทานี่ โอ้แต่แซ่บอีหลีมื้อนี้ โอ้ นี่บักหอยใส่โลดแล้วบักหอยบักถั่ว ผัก <coughs> เอาลูกโดดเฮาใส่ลงไป โอ้ แซ่บอีหลีมื้อนี้ <coughs> แซ่บหอย <coughs> โอ้ น้อยก็เฮ็ดแซ่บแล้วนะ มักดินใหม่เฮา มักดินใหม่บักถั่วใส่ลงไป แซ่บมื้อนี้ ของแซ่บบ่พอเอาน้ำใส่โลดนี่
ว่าน้ำใส่อีกนะ
เอาสิ แซ่บอีหลีพี่น้องมื้อนี้ น้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ดูโดนลูกย่างใส่สุดยอดเท่านั้นแหละ
อืม
โอ้มื้อนี้ลาบเทา สดๆมื้อนี้ ใส่หอยหลายอย่าง เดี๋ยวคนมันเข้ากัน ลาบเทาแซ่บๆพี่น้อง โยโกะ เว้ยแล้วเขากล้องไปแล้วก็ติด
แล้ว สบายดีสบายดี ลาบเทาเนาะ
กินเรื่องน้ำนี่
มื้อนี้มากินลาบเทากับน้องโยโกะ อืม มันมีแต่ตอนสุกบ่มีตอนเทา อืม อืม
กูแต่แสบดีเห็นบ่เขา
เห็นอยู่นะ
นี่ <coughs> ลาบเทาใส่อันนั้นหลายอย่าง โอ้บ่ได้กินด้นแหละ โอ้ใส่เกลือบางอย่างนี่นั่นอยู่บ่ได้เนาะเข้มบ่เดียวเลยเฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่ อืม
ใส่ <laughs> มันยาใส่เกลือบางอย่างสดบนเกลือโอ้ ใส่นั่นหลายอย่าง <coughs> นี่ โอ้เหนียวๆเลย ของเย็นใหม่ โอ้เหือแตกเลย
อ๋อ สอง
ตกสาฝนเลย
เหาะเหรอ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม
กินหมดแล้ว ป่นใส่กบ โอ้ครับ อืม โอ้
คักบ่
ลูกโดดก็มีฮะ มามา อย่างนี้บ่เคยกินเท่าเนาะ
มา
อืม
เฮ้ย
ให้กิน
บ่แค่คุมบ่
อืม มันหนา เข้ากันนั่นก็มาแกะ
อืม
เพิ่นจะต้องห้ำ ตาสมังดินใหม่บ่ครับ อืม เอามา ลาบเทานี่หากินยากเลย เฮ้ยเขียวนี่เฮ้ย
แล้วมันตอนหนาว
อืม เฮ้ย เนี่ยเอามา ก็มาแข่งครับ ครับ แซ่บบ่เตียเนาะ
แซ่บ
ข้าวบ่เจียมกับเออข้าวบ่เข้มกับจางข้าวบ่จางกับเข้มแซ่บพอดี โอ้สุดยอด อืม ตัวคำใหญ่เลย อืม แซ่บดีพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
สุดยอดอีหลี
อืม
ด้นเลยสิได้กินลาบเทามันยากเลย หากินยากยามนี่ เจ้ากินน่ะเบิดบ่เลือกเนาะ
แม่น
โอ้มื้อนี้
มันแซ่บแล้ว
แม่นบ่
มันแซ่บ
โอ้หักแล้วเด้ คำใหญ่ๆโลด เอาพอก็ไม่พี่น้องมีสายเขา เด้คอยกินต่อเองนี่ น้อยก็ว่าแซ่บอีหลี